มาอัปเดตการทำความสะอาดสวนมื้อที่สองของเฮากันนะคะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคน สวัสดีจากชนบทบ้านนอกญี่ปุ่นจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศสภาพสวนของเฮาจ้าที่ทำความสะอาดไปแล้วมื้อนึง ยังเหลืออีกเยอะเลย มาถึงสวนสิ่งแรกที่เฮ็ดก็คือเผาเศษหญ้าแห้งที่กวาดต้อมตากแดดไว้ตั้งแต่มื้อวาน โยชิคุงของเฮาก็กำลังประกอบเครื่องตัดหญ้าจ้า โยชิคุงพ่อบ้านของเฮาหลังจากที่เลิกงานแล้วเพิ่นก็ฟ้าวขับรถดิ่งมาที่สวนเลยจ้าบ่ฟ้าวเฮ็ดจังไดพี่น้องมันสิค่ำก่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามเด้อจ้าพี่น้องบรรยากาศตอนบ่ายสามก็จะประมาณนี้จ้านี่ต้นซากุระเด้อพี่น้องอีกประมาณเดือนสองเดือนก็ออกดอกแล้ว หน้าโรงเรียนประถมนะคะ บรรยากาศคือเงียบสงบมาก มื้อนี้ก็ยังคงตัดหญ้าต่อไปจ้าหญ้าก็ต้นสูงสูงจ้าพี่น้อง อุปสรรคใหญ่กว่าต้นหญ้านั่นก็คือหากไม้พี่น้องหากไม้ยาวๆจ้ามีหลายคนถามเขามาจ้าว่าเอาน้ำใส่หดผักน้ำหดผักนี่ก็จะใส่น้ำลำคลองจ้าน้ำลำคลองก็จะอยู่ห่างจากสวนประมาณห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรนี่ก็ไกลอยู่เด้อทางพ่อบ้านของเฮาก็บอกว่าคงสิได้ใช้วิธีการปั๊มน้ำขึ้นมาก็สิได้หาแทงน้ำมาไว้สำหรับกักเก็บน้ำนะคะ แก้มบุ๋มก็ลุ้นอยู่คือกันเด้อจ้าว่าพ่อบ้านเพิ่นสิเฮ็ดระบบน้ำออกมาแบบใดรอลุ้นไปด้วยกันนะคะทุกคน สวนเกษตรของเฮาก็จะปลูกผักไทยแล้วก็ผักญี่ปุ่นแต่ก็จะเน้นผักไทยหลายกว่า แต่ที่สำคัญก็จะปลูกผักที่เฮากินเป็นประจำอยู่ซุมื้อปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่เราปลูกระหว่างที่โยชิคุงกำลังตัดหญ้าอยู่แก้มบุ๋มก็เอาคลาดนะคะ คลาดมากกว่าเศษหญ้าเศษหญ้าแห้งที่โยชิคุงใส่เครื่องตัดหญ้าตัดออกก็ทยอยเผาไปเรื่อยๆแบบนี้ กวาดเสร็จแล้วก็แล่นขึ้นไปทางเทิงจ้าพอโยชิคุงตัดเสร็จแล้วได้สักพักแก้มบุ๋มก็ค่อยสิลงมากวาดใหม่เพราะว่าควันไฟน่ะหลายแห้งจ้าอีกอย่างแก้มบุ๋มก็ยังบ่ได้เลิกงานเด้อจ้าพี่น้อง
แล้วอีก
ตอนนี้ลูกค้าบ่ทันได้มีลูกค้ายังบ่มานวดจ้าแก้มบุ๋มก็เลยแวะออกมาหาโยชิคุงอยู่สวนก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าจองเขามาแก้มบุ๋มก็จะต้องฟ้าวกลับไปร้านจ้านี่ล่ะคือเหตุผลหนึ่งที่แก้มบุ๋มบ่อยากอยู่ใกล้กองไฟเพราะว่ากลิ่นควันไฟจ้ะมันจะติดเสื้อผ้าพอฮอดเวลาที่แก้มบุ๋มต้องไปนวดลูกค้าแล้วมีกลิ่นไฟติดเสื้อผ้าไปนำให้เสียบรรยากาศในการนวดได้นะคะเรื่องกลิ่นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ละเอียดอ่อนสำหรับลูกค้าเด้อจ้าจังว่าล่ะเนาะร้านนวดก็เป็นสถานที่สำหรับผ่อนคลายรีแลกซ์ร่างกายแล้วก็จิตใจ
ก็จะเฮ็ด คะ
โยชิคุงของเฮาก็ตั้งหน้าตั้งตาตัดหญ้าอย่างขมักเขม้นแบบบ่เซาบ่หยุดบ่หย่อนเลย
เม่น
โอ้ยพ่อคุณทูนหัวน่าเอ็นดูจริงๆ มึงที่ละจ้ะพี่น้องต้นหญ้าคือสูงแฮงตอนนี้โยชิคุงก็ตัดหญ้าไปได้เคิงสวนแล้วนะคะ ตัดหญ้าแล้วก็กองหญ้าไว้เป็นกองๆจังซี่จ้ามื้อนี้จะยังบ่เผาหญ้าที่ตัดไว้รอบนี้นะคะ ตากแดดให้มันแห้งก่อน มื้อหน้าจังสิมาเผา ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแลงแล้วชิคุงก็เซาตัดหญ้าจ้า
โย
เพราะว่าน้ำมันหมดพอดี หลังจากนั้นก็เอาจอบนะคะ มาขุดถมกองไฟ ดับไฟให้สนิทจ้าแล้วก็เอาอุปกรณ์มาเก็บไว้เทิงรถ มื้อนี้ก็เฮ็ดตั้งแต่บ่ายสามโมงฮอดห้าโมงแลง สองชั่วโมงพอดีตัดหญ้าไปได้ครึ่งสวนแล้วสวนเกษตรของเฮาสิคืบหน้าไปในทิศทางใด
ตัด สวน
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า